สรุปงานประชาสัมพันธ์ตามรอบการประชุมประจำเดือน ภารกิจของผู้บริหารระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดหลักเกณฑ์สวัสดิการภายในสำนักงานกศน.สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่ทั้งข้าราชการครูพนักงานราชการและลูกจ้างซึ่งจำเป็นต้องจัดทำให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยนายวัลลภสงวนนามเลขาธิการกศน.เป็นประธานในการประชุมณห้องประชุม 5 ชั้น 1 สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการกศน.จังหวัดสมุทรปราการทำกิจกรรมจิตอาสากศน.จิตอาสาซ่อมสร้างล้างใหม่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมลงพื้นที่สำนักงานกศน.จังหวัดอ่างทองที่เป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรง โดยนางทัชนกเจริญวงศ์ผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการนำบุคลากรในสังกัดทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดอาคารสำนักงานห้องประชุมที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยให้กลับมาใช้งานได้ตามเดิม ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการสอบและเป็นการเตรียมความพร้อมการทดสอบด้วยระบบดิจิทัลในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งนี้สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดนำร่องในการเป็นสนามสอบ NNET ด้วยระบบดิจิทัลให้สทศ.ในการจัดสอบครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มอบหมายให้นางปรินพรบุตรกิจรองผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงประจำปี 2565 โดยนายสุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการรักษาการในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีณศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมประชุมหารือแนวทางการไกล่เกลี่ยหนี้สินครูและเตรียมการจัดงานมหกรรมแก้ไขปัญหาหนี้สินครู 65 Bangkok Model ณ ห้องประชุมราชวัลลภชั้น 2 อาคารราชวัฒนลภกระทรวงศึกษาธิการโดยมีนายสุทินแก้วพนารองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมการจัดงานมหกรรมนี้เป็นการเปิดการเจรจาแก้ไขปัญหาหนี้ร่วมกันระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้และการให้บริการอบรมความรู้ทางการเงินโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับของจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 1 2566 เพื่อประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับเห็นถึงประโยชน์ในการร่วมโครงการโดยมีนายสุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุม 1 ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นางทัชนกเจริญวงศ์ผอ.สำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกองลูกเสือกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการเข้าร่วมงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2565 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีณศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชนกฐินกุยกานนท์ ร่วมประชุมพิจารณาบำเหน็จความชอบกรณีพิเศษให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติดปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพื่อพิจารณาบำเหน็จความชอบให้ผู้ที่มีผลงานด้านยาเสพติดดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ของบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ณ ห้องประชุมปฏิบัติการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพนักศึกษากศน.ด้านการกีฬาและส่งเสริมสุขภาพต้านยาเสพติดกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ โดยมีนางบุญธิดาจิตภักดีผอ.กศน.อำเภอบางพลีรักษาการผอ.กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการณศูนย์พัฒนาบุคลากรทางลูกเสือยุกาชาดและกิจกรรมเยาวชนกฐินกุยกานนท์ ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคมเข้าร่วมประชุมผู้บริหารกลุ่มศูนย์ส่วนกลางสำนักงานกศน.สัญจรประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 1 โดยมีนายวัลลภสงวนนามเลขาธิการกศน.เป็นประธาน มีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นางสาวทรงศรีวิรรังสยากร นายปรเมศศิริรัตน์ นายคมกฤษจันขจรรองเลขาธิการกศน.ที่ปรึกษาสำนักงานกศน.ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ผู้อำนวยการกลุ่มศูนย์ส่วนกลางผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการสถานศึกษาขึ้นตรง เข้าร่วมการประชุมณโรงแรมน่าน กรีนเลควิวรีสอร์ท อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ข่าวประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกิจกรรมของสถานศึกษาในสังกัด กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ นางบุญธิดาจิตภักดีผอ.กศน.อำเภอบางพลีรักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการพร้อมบุคลากรในสังกัดร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 ครั้งที่ 2 เพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และการเตรียมความพร้อมการเข้าร่วมแข่งขันกีฬากศน.เกม ณ ห้องประชุมชั้น 3 กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ กศน.อำเภอพระประแดง นางสาวนนภัสศรีวิเชียร ผอ.กศน.อำเภอพระประแดง พร้อมบุคลากรในสังกัดจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนกิจกรรมกศน.รักต้นไม้รักสิ่งแวดล้อมรวมใจสร้างมูลค่าขยะเพื่อให้ผู้เข้าอบรมมีความรู้และทักษะเกี่ยวกับการปลูกการดูแลต้นไม้การสร้างมูลค่าขยะเหลือใช้ณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาตำบลทรงคนองอำเภอพระประแดง กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์ นางสาวนนภัสศรีวิเชียรผอ.กศน.อำเภอพระประแดง รักษาการผอ.กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์พร้อมบุคลากรในสังกัดจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัยห่างไกลยาเสพติดณห้องประชุมชั้น 2 กศน.อำเภอพระสมุทรเจดีย์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีความรู้ความเข้าใจเกิดความตระหนักรู้ถึงโทษของภัยยาเสพติดและรู้เท่าทันสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในปัจจุบันสามารถป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด กศน.อำเภอบางพลี นางเพ็ญศรีใจหลักรักษาการในตำแหน่งผอ.กศน.อำเภอบางพลีและคณะบุคลากร จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนการส่งเสริมกีฬาสานสัมพันธ์ต้านยาเสพติดเพื่อส่งเสริมสุขภาพในสถานศึกษากศน.อำเภอบางพลี เพื่อรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด เพื่อให้เกิดความสามัคคีฝึกการทำงานเป็นทีมรู้จักการวางแผนและเพื่อให้นักศึกษานำประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ ณ ศูนย์ราชการเทศบาลตำบลบางพลี อำเภอบางพลี กศน.อำเภอบางบ่อ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผอ.กศน.อำเภอบางบ่อ พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการปรับพื้นฐานนักศึกษากศน.อำเภอบางบ่อภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เพื่อให้นักศึกษาได้รับการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 2565 และเพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสในการพบเพื่อนร่วมสถานศึกษาและครูผู้สอน ณ ศาลาประชาคมอำเภอบางบ่อ กศน.อำเภอบางเสาธง นางสาววราพรกลิ่นเกิดผอ.กศน.อำเภอบางเสาธง มอบหมายให้นางโสภาธาราอุดมครูผู้ช่วย พร้อมด้วยครูกศน.ตำบลเข้าร่วมอบรมการพัฒนาครูกศน.ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อสุขภาวะผู้สูงอายุ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสมุทรสาคร งานประชาสัมพันธ์ขอจบการรายงานขอบคุณค่ะ